ใช้สะพานลอยแทนการข้ามถนนถึงใช้เวลานานกว่าแต่ปลอดภัยกว่านะคะ สิ่งเล็ก ๆ ที่เราช่วยกันได้แต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับสังคม นักเรียนโรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดโรงเรียนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ สังคมจะน่าอยู่ถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ระเบียบวินัยเป็นองค์ประกอบของการเป็นพลเมืองที่ดี การมีส่วนร่วมในประชาธิปไตย เราสามารถไปมีส่วนร่วมโดยการสังเกตการทำงานของเจ้าหน้าที่
โรงเรียนเราน่าอยู่ เพราะเราใส่ใจสิ่งเล็กๆที่ถูกมองข้าม ขอบคุณค่ะ